ไปให้ถึง ฝันอย่างเดียว ไม่ไป คงไม่เกิดประโยชน์ ไอ้ที่บอกว่าไปให้ถึงเนี่ยมันคืออะไร สิ่งที่ ผมได้พบ เจอประสบและเอามาใช้ก็คือ พลังแห่ง การ มุ่งเน้นหรือโฟกัส เราลองจินตนาการดูครับว่า ถ้าเกิด เราบอกว่า ในห้องนี้ มี อะไร ที่ มีรูปทรงวงกลมบ้าง เรามอง รอบห้อง พบว่ามีนาฬิกา ที่มีรูปทรงที่เป็นทรงกลม แต่ถ้าเราถามคำถามบอกว่าในห้องนี้มีอะไร บ้างที่มีรูปทรงที่แตกต่างกันเราเห็นเยอะเลยครับ ทรงกลมนาฬิกา กลมเล็กเจกัน นะครับ กลมสี่เหลี่ยมคือลำโพง จอโทรทัศน์โต๊ะ สามเหลี่ยมคือขาเก้าอี้ ท่านคิดว่าที่บอกว่าไปให้ถึงเนี่ย มันคือการมองหลายๆเรื่อง และ มุ่งเน้นหรือโฟกัสหลายๆเรื่องหรือ เฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างเช่น รูปทรงกลมในห้องนี้เรามองไปที่นาฬิกา คำตอบที่ได้รับคือ ไปให้ถึง ต้องอยู่ที่การโฟกัส การโฟกัสนี้หรือการมุ่งเน้นไปสิ่งที่เฉพาะเจาะจงนี้สร้างพลังมากมาย